แต่นี่คือจะเก้าโมงแล้วยังไม่เริ่มเลย
คุณชาเขียวหรือเปล่าครับ
โกโก้
ขอไปนะครับขอไปนะ
อ่าเป็นแล้วหนึ่งเป็นแล้วหนึ่งเป็นแล้วหนึ่ง เป็นแล้วนะ
ตอนแรกเออถ้าเป็นเซตแรกก็ขอพี่กระแตพี่กระแตบอกแล้วว่าให้สิบแท่งนะคะ ก็ กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้ ตอนอร่อย
งงไหมลิปคือลิปติดทนที่ทาแล้วไม่หลุดจริง
นี่กำลังคิดว่าจะตัดออกอีกลุคนึงแล้วเนี่ย กลัวไม่ทัน เฉพาะค่าสตูนี้โดนไปเกือบสองแสนแล้วนะ production เราวันนี้เป็นล้าน เป็นล้านนะทุกคนเห็นอย่างนี้
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมโทดี้นะครับจะมาเป็นพิธีกรพิเศษในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดาราผู้ที่เป็นแม่งานของเราวันนี้ขอเสียงปรบมือพบกับคุณกระแตอาร์สยามครับ วันนี้คุณคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
วันนี้เรามามาหาอะไรกินแถวนี้อะค่ะอยากจะสวยนิดนึงก็เลยแบบนัดช่างมาช่วยแต่งหน้า แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับบ้านแล้ว
งงมากนะครับดูดูดูสีปากนะครับวันนี้ เอายังไม่ได้ถ่ายหรอ
เราจะมาถ่ายคนนี้ค่ะเป็น Lip duo matte and shine เคที่ Duo นะคะเป็นลิปที่มีสองหัว
สอง
เป็น two in one นี่เลยอันนี้ก็คือใช้จริงนะคะหยิบมาจากกระเป๋าเพราะว่าอันนี้ยังติดอยู่เลยค่ะตัว test ค่ะ ใช่คือฝั่งหนึ่งจะเป็น matte แต่ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว shine filler ดูโสโครกแล้วนะคะ shine filler ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงปากแล้วก็เติมทำให้เราแบบดูเหมือนเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มามันจะฉ่ำวาวเหมือนทา gloss แต่ไม่แต่ไม่ได้เหนียวเหมือน gloss ปกติถ้าทาลิป matte แล้วทา gloss มันจะลบแล้วไหมเนาะ
ใช่มันจะไหล
แต่อันนี้ไม่ไหล
เฮ้ย
ไม่หลุด
เลยค่ะท้าให้คุณลองเลยค่ะ
ไม่หลุด
ลองเลยยังไงก็ไม่หลุดจะบอกว่าไม่หยาบนะคะดูดก็ไม่หลุดค่ะ
ยากอะไรนะครับ
ก็คือมันเป็น matte ที่ไม่ติดแมสแล้วก็แก้ปัญหาคนไม่ชอบทา matte แก้ปัญหาคนปากแห้งตกร่องหรืออะไรก็ตามเติมตัวนี้เข้าไปมันจะเป็นฟิลเลอร์เป็น shine filler บำรุงให้ปากมันฉ่ำแล้วปากฉ่ำไม่ติดแมสทำได้เจ้าเดียวในไทย
นี่ก็ไม่ต้องไปพึ่งหมอแล้ว
ไม่ต้องค่ะ
ตบมือค่ะ
รีบแต่งหน้าเถอะค่ะตอนนี้ค่ะ
เชิญเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เรื่องเรื่องอ่ะชื่อลิปพี่แต่มันเป็นชื่อเมืองใช่ไหมที่พี่ส่งไปมันก็เลยต้องเปลี่ยนแบบอันเนี้ยโซลโตเกียวก็จะเป็นญี่ปุ่นอะไรมันเลยเปลี่ยนเยอะใช่แต่อันเนี้ยเป็น compose ที่ถือ product ที่จะเอา compose ตามนี้เลยเป๊ะๆเลย
ตอนนี้นะครับทุกคนก็กำลังตั้งใจทำงานกันมากนะครับ คุณกระแตสยามก็เป็นทั้งแม่ค้านะฮะแล้วก็เป็นทั้งนางแบบด้วยนะครับวันนี้รับจ็อบครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับก็วันนี้ได้น้องสไปมาเป็นช่างภาพนะครับ น่ารักไหมน่ารักไอ้ตาแว่นไอ้ตาตาตี
สีแดง
สีแดง
สีแดงขอแบบนี้นะลุคสุดท้ายสีแดงขอแบบนี้เลย
ขอแบบนี้เลย
เพราะว่าเรา
เจอแน่
เราขายดี
ใช่แล้วต้องให้ชัด
ต้องให้ชัด
หน้าต้องชัด
อันนี้ปากฉ่ำไหมคะ
ชาม
อุ้ยไม่ติด
อันนี้สีอะไรคะ
สีฟ้า
เดี๋ยวนะ ขอเช็ดได้ไหมเช็ดเลย อันนี้อันนี้ถุงมือสะอาดนะ
อุ้ยถ้าเช็ดแล้วเป็นรอยเลยนะ
ลิปไม่ออกมาเลยกูงงมาก
อันนี้เบอร์อะไรคะแม่
เบอร์ศูนย์สี่ค่ะ เป็นเกาหลีเป็นเมืองโซลศูนย์สี่ชื่อสีว่าโซนะคะ นี่ถูเลย แต่ปากฉ่ำขนาดนี้ ไม่ซื้อไหวหรอสิบสีสวยทุกสีเลยค่ะ ไปตำนะคะ
สวัสดีพี่สไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยมีใหม่ด้วยทำไมเก๋จุง เคที่ คอสเมติก และนี่นะคะคือช่องตีตาม วันนี้ก็คือรู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้มาถ่ายกับลิปคู่กับลิปตัวใหม่ของพี่ตา อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ให้รีบพุ่งตัวไปอุดหนุน เพราะว่าลิปสติกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ณตอนนี้ที่เราจะต้องใส่แมสใส่หน้ากาก ซึ่งมันไม่ติดสมมติเราจะจิบน้ำต่อหน้าผู้ชายแก้วไวน์เราจะไม่เปื้อนลิปให้ดูน่ากลัว นี่คือความเลิศของลิปตรงนี้ รีบพุ่งตัวไปซื้อก่อน แนะนำว่าต้องตำและต้องมีทุกสีค่ะ ฝากเพลงด้วยนะคะสำหรับเพลงตาชนะเจ้านะ ขอร้องให้ฟังนิดนึงได้ด้วยคะ Touch Let's touch Come on let's touch แค่นี้ค่ะ <laughs> จริงๆมีอีกนิดนึง We gonna touch touch ใช่ นี่คือท่อนฮุก
ยอดวิวเยอะอยู่นะแม่โอ้โหโบ๊ะ
จ้างมันเตอร์ขอบคุณเจ้า
ตอนนี้หกโมงแล้วทุกคน เรามีเวลาอีกถึงเที่ยงคืน แล้วตอนนี้เราถ่ายไปแค่สามเซต มีทั้งหมด สิบเจ็ด เซต ไม่รู้จะยังไงต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสตูกัน ว่าตอนนี้พี่แต่เขาถ่ายอะไรอยู่นะ รับรองว่าแซ่บมาก โอ้โหโอ้โห มาที่เซตต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เป็นเซตอะไรนะคุณผู้ชม เป็นเซตอะไรคุณต้า
อุ้ยเหมือนจะเป็นเซตชนเผ่าหรือเปล่าหรือเซตราชนิกุลแบบชาวเผ่า
หรือเป็นเซตดอกไม้ไม่รู้ไปถามเขาหน่อยดีกว่า ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณต้าวันนี้ชุด
โอ๊ยไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะหญิงค่ะไม่ได้ค่ะ
ชุดชุด
ไม่คุย
ชุดอันนี้คอนเซ็ปต์อะไรคะงงไปหมดต้มหูต้มหูก่อน
ไม่ไม่ค่ะ พึ่งหนีไป
อันนี้คอนเซปต์อะไรคอนเซปต์
คอนเซ็ปต์อะไรทั้งชุด
เป็น เมืองเวนิสค่ะ ก็ชื่อลิปของเราเบอร์ศูนย์หกค่ะ เป็นสีส้มแบบส้มน่ารักน่ารัก ก็เป็น feel แบบว่าไปนั่งชมดอกไม้เมืองเวนิส ก็แต่งตัวแบบว่า <laughs> ไปเดินตลาดหน้าบ้าน สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สอบถามได้ที่แอดมินเลยนะคะ หิวไหมพี่โหนง
สวยมากเลยอะ
ไหนอ่ะ
ดูดิ
อะไรนะ อะไรนะ
Two thousand years later.
ตอนนี้ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว มีเวลาอีกสามชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราถ่ายอยู่ในเซตดอกไม้ และ อุ้ย ไม่ใช่สปอนเซอร์ซื้อซื้ออ่าขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่หน่อย เป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่
อยากหลับแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่แม่สวยอยู่นะวันเนี้ย
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
อุ้ยสวยอ่ะเพราะว่าทาลิป
หลายลุค ลิปอะไรนะลิปอะไรนะ
เคที่ Lip Duo Matte and Shine
และนี่คือสีอะไรจ๊ะ
ศูนย์สองค่ะ
อ่า
สีชมพูแบ๊วแบ๊วชมพูมีความตุ่นพีชเบาๆ ไม่ได้ชมพู แต่เป็นชมพูแบบผู้ดี
อืม
ลูกคุณหนูแบ๊วแบ๊ว ทาแล้วดูเด็ก
อ่ารายงานตัวอะไรครับวันนี้
สวัสดีค่ะ เอลซ่ากฎชกรกรตระกูลนะคะ รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร แล้วก็รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ชลบุรีค่ะ
โอเค วันนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มาถ่ายงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ เค ที นะคะ ของพี่กระแตอาร์สยามนะคะ ทุกคนขอเมาท์นิดนึง ลิปเขาเนี่ยเมื่อกี้ผู้จัดการบอกว่าเอลซ่าขึ้นไปล้างลิปบนรถไหม แล้วนี่บอกเลย เพราะว่าลิปอะถ้าไม่ใช้ remover ของเขาอะคือล้างไม่ออกนะ ลิปคือลิปติดทนที่ทาแล้วไม่หลุดจริง
เราเป็นยังไง
ก็ดีแล้ว texture ของเขาอะคือเป็นลิปติดทนที่ไม่ให้ความหนืด ส่วนตัวถามว่าชอบไหมชอบมาก ยังแอบจะเอากลับบ้านด้วย ทุกคนใส่แมสทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง sensitive เนาะ การที่เราแต่งหน้าออกมาเราก็ไม่อยากให้เมคอัพของเราเนี่ยมันหลุดระหว่างวัน แล้วยิ่งถ้าเป็นลิปอะเรายิ่งต้องแบบว่า more careful about this เพราะฉะนั้นอะเคที่คือตรงตรงจุดเขาเรียกว่าตอบโจทย์เนาะ ตอบโจทย์ของคนที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องลิปสติก
อ่า
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วขอสัมภาษณ์ด้วยนะ
ขอสัมภาษณ์ด้วยนะคะขอสัมภาษณ์ด้วยค่ะ ใช้สียาสีฟันอะไรคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะ ละเล่นละเล่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ ปุณิกากุลสุนทรรัตน์นะคะ Second Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ อ๋อ วันนี้นะคะมาถ่าย Product ใหม่ของพี่กระแตค่ะ เป็นคาทีตัวนี้นะคะอ่าต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ติดใจ Product เก่าก่อน เพราะ Product เก่าอะมันเป็นเนื้อ matte ที่แบบว่า matte แล้วจูบไม่หลุดจริง ๆ นะ ไม่ติดแมสด้วย แล้วก็คือตัวนี้เพิ่งได้ลองเมื่อตะกี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยคือสีเขาอะสวยมากแล้วมันสีที่ทำให้แบบมันใช้เป็น everyday look ได้เลยนะคะ แต่สิ่งที่ประทับใจคือ gloss gloss อร่อย งงไหม จะบอกว่าเหมาะเหมาะกับยุคนี้มาก คือถ้าวันไหนที่เราอยากได้ความเป็น matte เนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้ แต่หลังจากนั้นคือเราอยากได้งานที่มีความฉ่ำวาว เราก็สามารถเพิ่มกอดเข้าไปได้ค่ะ ดังนั้นคืออย่างที่บอกว่ามีตัวเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ต้องมีดูโอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณชายเขียวครับ รู้สึกไงเออ
อะไรนะ
คุณชายเขียวหรือเปล่าครับ
โกโก้ค่ะ
อ๋อ ขอไว้นะครับขอไว้นะวันนี้ผมเป็นพิธีกรจากรายการตามติดแต่นะครับ จะมาสัมภาษณ์ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ใส่ชุดนี้อีกรอบนึงอ่ะ มันแบบไม่ได้ใส่นานมากเลย
เมื่อกี้เห็นแวบๆไม่ทำอะไรไม่รู้อย่างนี้ด้วยทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เอาซ้อมไงคะ ได้
เฮ้ย มันคืออะไรอะเนี่ย เฮ้ยมันสวยมาก อ่ะสัมภาษณ์ต่อครับสัมภาษณ์ต่องั้นถามคำถามนี้เลยละกัน ได้ลองใช้แล้วหรือยัง
อ้าวใช้แล้วสิคะนี่ไงค่ะ
เอ้ย แล้วเป็นยังไงครับ เอาความรู้สึกจริง ๆ ของเราเลย
ปกติหนูเป็นคนลิปไม่ว่ายี่ห้อไหนก็คือกินเข้าไปหมด ลิปหายไวมากแต่อันเนี้ยคือแบบกินข้าวก็แล้ว
ไวมาก
เติมหน้ารอบสองก็แล้วแต่ทำไมลิปยังอยู่ จริง ๆ ถ้ารู้สึกสงสัยหรือแบบมันจริงไหมที่เรารีวิวไป ลองก่อนหนึ่ง
อืม ลองก่อนหนึ่ง
ซื้อแล้วต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน โก้การันตี
อ่า
ขอบอกเลยแต่ว่าตอนแรกเออถ้าเป็นเซตแรกโก้ขอพี่กระแตพี่กระแตบอกแล้วว่าให้สิบแท่งนะคะ
เออเออ
ก็ กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
แล้วติดแมสไหมถามก่อน เคยมีปัญหาตรงนี้ไหม
โอ้โห ประจำอายมากเวลาแบบพูดหรือแบบกำลังทานอาหารแกะแมสออกมาวางบนโต๊ะอุ๊ยตกใจนึกว่าแบบอะไรอ่ะเหมือนแบบมันมันดูสกปรกมันดูสกปรกมากพี่ในแมสอะเพราะว่าเราต้องแต่งหน้าถูกไหมคะ
เออ เออเออเออ สังคม เออเออเออ คำถามสุดท้ายไม่รู้ว่าถามได้หรือเปล่าคือเป็นคำถามเป็นคำถามที่อ่ามาจากทางบ้านนะฮะ
อะไรอ่ะ อุ้ยน่ากลัวมากพูดมาขนาดนี้ ทางบ้านหรือทางพี่
ทาง
ทางบ้านทางบ้าน
เคลียร์กันตรงนี้เลยครับ เคลียร์กันตรงนี้เลย ให้คนดูเขารู้เลยว่าตรงนี้เลยนะครับ
เอาว่ามาเลย
คุณโกโก้ มีคุณแม่กี่คนครับ
นั่นนั่นงงแล้วงงแล้ว
<laughs> เคลียร์เลย เคลียร์เลยเนี่ย เคลียร์เลย ให้รู้กันไปเลยเนี่ย
แล้วใครเขามีแม่มากกว่า ใครเขามีแม่สองคนมากทุกคนก็ต้องมีแม่คนเดียวสิคะโกโก้
เออ เคลียร์นะครับ
ถูกไหม
เคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับผม เคลียร์นะครับ เลิกถามนะครับผม
ไม่ต้องถามแล้วนะคะ ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
<laughs> น่ารักวันนี้ก็น่ารักมาก ขอบคุณคุณโกโก้มากนะครับ อ่าเต้นแล้วหนึ่งเต้นแล้วหนึ่งเต้นแล้วหนึ่ง เต้นแล้วนะเต้นแล้วนะ
และนี่นะฮะก็คือพี่อานคานุยะคานุยะว่ะอานคุนิยะโอเค
นี่
อันคนเดียว
วันนี้มันมาดูแลอะไรบ้างครับพี่อาน
วันนี้เหรอ วันนี้ตกเป็นผู้เขาเรียกไงผู้ถูกว่าจ้างจากคุณกระแต
คุณกระแต
วันนี้คุณกระแตเขาเป็นเจ้านาย
เป็นเจ้านาย เป็นไงพี่อานวันนี้
จ้างเหมือนไม่ได้จ้าง
นี่จะบอกนะว่าเราแอบดูแต่ละเซตคือโหสวยทุกเซตต้องรอติดตามเลย
ใช่ ก็ทุกอย่างที่แบบว่าที่เขาคิดมาคือว่า เหมือนแบบฉากทุกอย่างประหนึ่งว่าถ่าย เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอของตัวเอง
จริง ละเอียดละออมาก
ละเอียดทุกอย่างมา
จริง
เผลอๆทุ่มทุนสร้างมากกว่าของงานตัวเองด้วยซ้ำ
มากกว่าตัวเองอีกจริงเพราะว่าชุดแม่ชุดกี่ชุด
<laughs> อ๋อทำ เอ็ม วี ยังไม่เยอะขนาดนี้
และนี่จะบอกว่าอะไรนะเราจองสามประตูนะ
ใช่สามสตู
ทำงานพร้อมกันยังไม่ทันเลยโอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วให้ให้ให้พี่อันฝากหน่อยฝากถึง
อ่า
Lip Duo
ปกติเวลาเราออกงานอ่ะเราจะเจอปัญหาในการเวลาทาลิปแบบเนี้ยแล้วไปเสร็จปุ๊บมันจะติดฟันแล้วจะติดอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้พอมาเสร็จปุ๊บอ่ะมันมันเหมือนแบบมันติดทนแล้วมันไม่เลอะอย่างอื่นเออเหมาะสำหรับการใช้เวลาออกงานปัญหาเรื่องนี้มันก็จะหายห่วงเลย
เออ อื ม อ่า
อืม
และตอนนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วขอไปพบกับลูกอีกลูกสุดท้ายนะครับ กับคุณแม่ของเราครับ คุณกระแตอาร์สยามไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกว่าลืมใส่บรามา
อันนี้ลิปสีอะไรครับวันนี้
อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ
ลุควันนี้เป็นลุคแบบไหน feel แบบไหนบ้าง
แบบ ซี อี โอ ที่เป็นแบบแซ่บ fierce ฟาด พอละ นึกไม่ออก นี่กำลังคิดว่าจะตัดออกอีกลุคนึงแล้วเนี่ย กลัวไม่ทัน เฉพาะค่าสตูนี้โดนไปเกือบสองแสนแล้วนะ production เราวันนี้เป็นล้านนะทุกคนเห็นอย่างนี้ ค่าตัวน้องๆ นางงามที่มาช่วยพี่แต่รีวิว เราก็ต้องให้เขา เพราะว่านี่ตัวแม่นางงามทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้ตากงตากล้องทีมโอ้โหเยอะแยะไปหมด เพื่อความยิ่งใหญ่เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย ใช้แบรนด์ของกระแตใช้ เคธีคอสเมติกแล้วรู้สึกว่าฉันเป็นสาวสวย ฉันมั่น จะได้มั่นไปด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันในโฆษณาของพวกเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักแบรนด์ของกระแตนะคะ เยอะๆ เคที่นะคะ เคที่ Embrace
อ่าได้ครับยังไงขอบคุณคุณกระแตมากนะครับ
ขอบคุณทำไม
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับเงินเดือนทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ซี อี โอ นะครับ <laughs>
Katie,
และตอนนี้นะคะก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้วทุกคนก็คือเลิกกองแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปรอดูกันนะคะแบบเต็มๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ทุกคน <laughs> พร้อมตุยแล้วนะคะ เราต้องรีบลาจากกันละ อย่าลืมนะคะกับ เค ที กระแตช่องนี้มีแต่ความสนุกและที่สำคัญค่ะนี่เลยลิป เค ที อ่ะแบนแบนอยู่ไหนแบนเฮ้ยลิป เค ที ตัวนี้นะคะ เป็นลิปตัวใหม่ล่าสุด เค ที Lip Duo Matte and Shine อันนี้สีอะไรคะ สีแดง เบอร์สิบ เบอร์สิบเหรอคะ สีแดงใช่ไหมคะ อุ๊ย แล้วอันนี้ทาอะไรอยู่คะ ฉ่ำไหมคะ ปากฉ่ำเหรอคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
Katie,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Katie Cosmetics,
เดี๋ยวกดเลยได้ไหม
ถูเลย แรงมากนะ
อุ้ยฉันปวดหัวมากแล้วนะ
Katie Cosmetics,
ติดตามกัน อี พีหน้า วันนี้ไปละค่ะ บาย
เอ้ยดุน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 
Katie, Katie Cosmetics.